เป็นธรรมชาติของเด็กนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยเขาก็จะมีความซุกซนยุกยิกเนาะวุฒิภาวะเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าทำไมจะต้องมีไอ้สายเนี่ยมายุบยับอยู่บริเวณคอเขาเพราะงั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีความแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะแบบดื้อๆนิดนึงก็จะคอยดึงคอยดึงอะไรเงี้ยซึ่งก็จะสร้างปัญหาเพราะว่าพอดึงปุ๊บเนี่ยมันก็หายใจไม่ได้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบเออรีบมาใส่รีบพามาโรงพยาบาลเลยคงต้องบอกตามตรงว่าอาจจะต้องมีการแบบช่วยกันดูช่วยกันห้ามนิดนึงอะไรเงี้ยพวกนี้บางทีเด็กอาจจะแบบคือละสายตากันได้ยากผู้ดูแลเนี่ยอาจจะต้องมีความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยดูน้องให้ดีแต่มันอาจจะมีสาเหตุบางสาเหตุที่อาจจะแก้ไขได้บ้างนิดหน่อยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาพยายามดึงออกเพราะว่าแน่นเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคันคออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไอตัวพวกเชือกพวกอะไรพวกนี้มันอาจจะแบบว่าเออไปเสียดสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราอาจจะพอช่วยเหลือน้องได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าน้องแบบมีแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเออดูกันนิดนึงแล้วก็จะต้องแบบไปหาหมอซื้อยามาทาไหมหรือถ้าสมมุติว่าอาจจะแน่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีการคลายเชือกให้น้องแบบนิดนึงหรือเปล่าแต่ก็ต้องระวังนะคะต้องต้องใส่ให้มันแบบพอดีหนึ่งนิ้วด้วยหรือว่าน้องเขาอาจจะมีแบบเป็นเหมือน allergy เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บริเวณแถวๆรอบคอเขาเพราะว่ามันไปโดนพวกนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะแจ้งคุณหมอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าน้องมีผื่นมีอะไรนะอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องแบบว่าใส่ใจแล้วก็ดูว่าเขาอะพยายามดึงออกอะเพราะอะไรจริงๆหมอว่าเขาก็มีกิจกรรมอย่างอื่นให้ทำด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่าหากิจกรรมอย่างอื่นให้เขาทำเพื่อไม่ให้เขาไปสนอกสนใจตัวคอเขาอะไรอย่างเงี้ยชวนเล่นชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในคนไข้น้องที่เขากึ่ง bedridden คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วมือเขาก็แบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องมีการ restrain ในช่วงเวลาที่เราคิดว่าเราไม่สามารถดูน้องได้ก็คืออาจจะผูกมือผูกอะไรอย่างเงี้ยไว้เพื่อไม่ให้เขาดึงมันก็จะเป็นแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เป็นไกด์ในการดูแลน้องแบบคร่าวๆนะ